เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของสิทธิสวัสดิการของผู้ประกันตนกันนะครับในคลิปนี้เป็นเรื่องของสิทธิของผู้ประกันตนในกรณีที่ ลูกจ้างได้เสียชีวิตจากการทำงานเนี่ยใครเป็นผู้ได้รับสิทธิ์และรับสิทธิ์อย่างไรสำหรับในเรื่องนี้นะครับเมื่อลูกจ้างได้เสียชีวิตจากการทำงานเนี่ยก็จะมี เงินในเรื่องของค่าทำศพให้กับผู้จัดการงานศพ 40,000 บาทนะครับ ค่าตอบแทน70%ของค่าจ้างรายเดือนเป็นเวลา10 ปีให้กับผู้มีสิทธิ์ดังนี้ 1. มารดา 2. บิดาที่ชอบด้วยกฎหมาย 3. สามีหรือภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมาย 4. บุตรอายุต่ำกว่า 18 ปี 5. บุตรที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปที่ยังศึกษาอยู่ในระดับที่ไม่สูงกว่าปริญญาตรีให้ได้รับส่วนแบ่งต่อไปตลอดระยะเวลาที่ศึกษาอยู่นะครับและ 6. บุคคลที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีและทุพพลภาพหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบซึ่งอยู่ในอุปการะของลูกจ้างก่อนลูกจ้างถึงแก่ความตายหรือสูญหาย 7. บุตรของลูกจ้างซึ่งเกิดภายใน310 วันนับแต่วันที่ลูกจ้างถึงแก่ความตายหรือวันที่เกิดเหตุสูญหายมีสิทธิ์ได้รับเงินทดแทนตั้งแต่วันคลอด 8. หากไม่มีบุคคลดังกล่าวข้างต้นนะครับ ก็ให้ผู้อยู่ในอุปการะของลูกจ้างก่อนลูกจ้างถึงแก่ความตายหรือสูญหายเป็นผู้มีสิทธิ์แต่ผู้อุปการะดังกล่าวจะต้องได้รับความเดือดร้อนเพราะขาดอุปการะจากลูกจ้างที่ตายหรือสูญหายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าลูกจ้างเสียชีวิตจากการทำงานเนี่ยก็จะมีค่าทำศพแก่ผู้จัดการศพ 40,000 บาทและเงินค่าทดแทน70%ของค่าจ้างรายเดือนเป็นเวลาตลอด10 ปีนะครับให้กับผู้มีสิทธิ์ต่างๆตามที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ